สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาพบกับ WP WebDD อีกครั้งหนึ่งนะครับ และเดี๋ยววันนี้ผมมีคลิปดีๆมาฝากพวกเรานะฮะ โอเคครับ ก็เป็นเรื่องของเทคนิคการเพิ่มลูกค้าเข้าสู่บัญชี line ของเรานั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเล่น line แล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยทุกอายุเลยนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราขึ้นมาทำการตลาดออนไลน์ นะฮะเราก็ต้องการอยากจะเก็บลูกค้าของเรา นะฮะบางทีลูกค้าของเราเข้าสู่เว็บไซต์ บางทีลูกค้าของเราเข้าสู่ Facebook แล้วเขาก็ไม่มีตัวแชทว่างั้นเถอะไม่มีตัวแชทไม่มี บางคนก็กรอกฟอร์มในเว็บไซต์ไม่เป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเห็นปุ่ม line ขึ้นมา หรือว่าเห็นลิงก์ของ line ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หลายคนก็คลิก add เข้ามาแล้วก็เข้ามาสู่ ใน line ของเราได้เลย อันนี้มันเข้าท่ามันง่ายดีนะฮะ พวกเราเห็นตัวนี้ไหมครับมันมีเทคนิคนะครับ ก็คือว่า เราจะต้องหาลิงก์ที่เป็นลิงก์ line ตัวนี้ก่อน มันจะขึ้นต้นด้วยว่า http://line.me/ti/p นะครับ แล้วก็ slash ตามด้วย รหัสตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น line ของผมเอง ถ้าใครคลิก add มาตาม line นี้ก็เดี๋ยวเราได้คุยกันนะครับ ทีนี้ ไอลิงก์ line ตัวนี้มันจะเป็นลิงก์ที่ add friend ว่างั้นเถอะ add เพิ่มเพื่อน นะครับ แต่มันยาวไปผมก็เลยจะย่อให้มันสั้นอีก ก็จะมีเทคนิคในการย่อลิงก์ให้มันสั้น เพื่อที่ว่าเวลา เคยเห็นไหมครับ เวลาเขาโพสต์ขายของกัน อธิบายสินค้าเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็จะมีลิงก์ติดต่อนะครับ ก็จะเป็นติดต่อเราทาง line นะครับ ก็จะมีลิงก์แบบนี้ ให้คนคลิกแล้วก็เข้ามา add เป็นเพื่อนกันนะ ผมเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้บางคนยังทำไม่เป็น แต่เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำให้ดูว่า ไอ้ลิงก์เนี้ยไปเอามาจากตรงไหนนะครับ แล้วย่อลิงก์ย่อยังไง นะฮะ ก็เดี๋ยว ติดตามกันนะครับ ติดตามกันใน Facebook นะครับ search ในช่อง Facebook ข้างบนนะครับ แอดนะครับ @wpwebdd นะฮะ webddd นะครับ หรือว่า แอด line มาเป็นเพื่อนกันลอง search ดูนะครับ wpwebdd.com นะครับ นี่ก็คือ line ID ของผมเอง แล้วก็ หรือว่าใจร้อนครับโทรเลยนะ 0959298254 นะครับ ก็มาพูดคุยกันนะฮะ อันนี้ก็มันจะเป็นเทคนิค ดีๆนะครับ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มลูกค้าได้เยอะมากเลย นะฮะเดี๋ยวลองติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ